ไม่ต้องหรอกค่ะ
ก็ฮัลโหลก็สสวัสดีที่ซื้อลำไยจากนอกวันนี้อยู่กับช่องนโมมวยไทย
พิงไปแค่สองสามวันเองนะคะ
วันนี้ผมกำลังจะไปกรุงเทพนะครับท่านผู้ชมนะครับผมกำลังจะไปกรุงเทพนะ ผมเปิด
อยู่คนเดียวที่ไหนล่ะคะ
สวัสดีใหม่แล้ว สวนสัตว์สวัสดีนะ
รำก็อยู่ด้วยนะคะ
นี่ผมอยู่กำลังจะไปกรุงเทพถึงถึงไหนแล้วครับคุณแม่ครับ ถึงไหนแล้วครับ
นุ่มเหมือนกันซะที่ไหน
ถึงไหนแล้ว
ใช่ค่ะคุณพิง
ลำตะคองเหรอ
ไม่ใช่
รำกับแม่
ไปแล้วลำตะคองผ่านมาแล้ว
เข้าสระบุรีแล้ว
เข้าสระบุรีแล้วท่านผู้ชม
อืม
นี่ทางโค้ง
ตรงที่
หูอื้อนะตอนเวลาผ่านลงนะ
แม่น่ะแก่ ส่วนรำน่ะยังสาวนะคะ
นะครับ นี่
เนี่ยค่าย
ไม่ได้เกี่ยวกันซะหน่อย
ซ้ายมือนี่นะโมค่ายเพชร
นะ
ฉันหมายถึงเรื่องการ
รัตน์
ค่ายเพชรรัตน์อยู่ไหนอะ
ดูแลบ้าน
เนี่ยซ้าย
เธอนี่ทำอะไรแทนคุณนุ่มได้บ้างล่ะ
ซ้ายมือเดี๋ยวผมกำลังจะถ่าย
ค่ายลูกเสือเนี่ย
คุณพิงพาแม่ไปดูแลคุณแม่ของคุณพิงเถอะ
นี่นะครับค่ายลูกเสือนะครับ
แน่
นะคะไม่ต้องห่วงคุณอาเลยค่ะ
เขาเขาเขามาเข้าบ่อยใช่ไหมอะครับ
อ่า
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่รำอยู่
วัยเรียนลูกเสือ
เนี่ย
กับคุณอาสองคน
เขาจะพามาเข้าค่ายที่นี่
ตอนไปต่างจังหวัดไงคะ
อ๋อมาเข้าค่ายแล้วเข้าป่าด้วย
รำก็เคยดูแลคุณอาแทนคุณพิง
นี่ก็จะเป็นด้านหน้ารถเลยนะครับ อิสระบุรีโค้งนะ
อ่า
น่ะ
เดินออก
ด้วยครับนี่ก็
พอเปิดเปิด
ตอนแรก
จะเป็น
เปิด
ฉันก็
บรรยากาศ
มานี่นี่นะโมทางเข้าอย่างนี้ลูก
ลืมนึกถึงเรื่องนี้ไปเลย
นี่ครับโอ้ยเปิดประตู
แต่ตอนนี้ฉันจำได้แล้วนะ
มีพระ
เนี่ยครับพระ
พระอะไรนะพระพระ
ว่ารำเนี่ย คอย
พระ
พระสัง
ดูแล
วัน
กัจจายอ่ะ
คุณลุงให้ฉันอยู่เสมอ
นะครับ ก็อยู่ที่โคราชอยู่แถวโคราชแต่ไม่ใช่โคราชนะ
พระสังกัจจาย
พระสังกระจาย
พาแม่ไปเถอะค่ะ
<laughs> อี
ตรงนี้ไม่ต้อง นี่ไงนี่ไงทางเข้า
ถ่ายเลย
เดี๋ยวรำดูแลเองค่ะ
อันนี้น่ารักเลย
รับรองเลยนะคะว่าคุณพิงไว้ใจคนไม่ผิด
นะครับเนาะ เนี่ยหน้าด้านนี้ครับท่านผู้ชมเห็นได้เห็นแล้ว อืมถ่ายเต็มเต็ม เมื่อกี้ได้เห็นไหมได้เห็นนะ
นี่ไงเดี๋ยวนโมจะได้ไปเที่ยวภูเก็ต
นะครับ นี่นะครับผมจะได้
นโมก็ทำคลิป
เดี๋ยวผมก็ได้ทำเป็น อี พี นะครับ
ใช่เราจะ
ได้ไปภูเก็ต
ไปพังงาเราจะไปเที่ยวโรงแรม
อันนี้คู่มองของผมใช่ผมไปเที่ยวโรงแรม
โรงแรมที่แบบว่า โอ้แพงมาก
แพงมากเลย
ห้าหกดาวเลยในพังงา
แรมโรงแรมห้าดาวเลย
คืนละเป็นหมื่นเลย
ไปค่ะคุณนุ่ม
เป็นเมนเป็นหมื่นเลยอันนี้ก็เป็น
ค่ะเข้าบ้าน
ที พี ไอ นะครับเป็นโรงงานนะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นพวก
นี่แม่ป่วย
ข้าวโพดมะม่วงจากสวนนะครับมะม่วงจาก
ไม่น่าป่วยแล้วแม่
สวัสดี
สวนนะที่ผมรีวิวอะครับรีวิวที่โคราชอะครับ
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
นี่เป็นมะม่วงจาก
สบายดีค่ะ
สงสารเขามาก
สวนนะ
คุณน้ำพึ่งล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ลูกเขาเสียชีวิตอะ มะเร็งกระเพาะอาหาร
คุณน้ำพิงบอกว่าคุณน้ำพึ่งไม่ค่อยสบาย
มะม่วงมะม่วงเก็บเนี่ยมะม่วงนะ
ก็ไปตามใครอะจ้ะตอนสาวๆอะใช้ร่างไปเยอะ ตอนนี้เขาคืนละสามวันดี
มะม่วงนะมะม่วง นะครับท่านผู้ชม
สี่วันเวียนหัว
ม่วงนะ
เข้าบ้านก่อน
จะเป็นประมาณนี้นะอันนี้
อ๋อ คุณน้ำพิงอะซื้อของมาฝากเยอะแยะเลยล่ะค่ะเดี๋ยวนุ่มไปขนของก่อนนะคะไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวให้เด็กไปขนได้
ที พีไอ นะครับ ท่านผู้ชม ครับนี่ เอามานงประมาณนี้
อ้าว
โอ้โหตาละว่ากัน
เด็กแม่บ้านยังอยู่เหรอคะเห็นคุณน้ำพิงบอกว่า
นี่นะครับโอ้โหเห็นสร้าง
แม่บ้านลากลับต่างจังหวัด
เห็นสร้างทางนะครับทางเป็นทางเลยนะ
ให้นุ่มนะมาช่วยดูแลคุณน้ำพึ่ง
แม่เขาสร้างอะไรครับแม่ครับแม่ผม แม่เขาสร้างอะไรสักอย่างอ่ะแม่
ได้ข่าวมาจากไหนลูกหึ
รถไฟอ่ะเขาสร้างทางด่วนหรือสร้างรถไฟที
พิม พิมคงฟังผิดนะคะ
วีไออ่ะเนาะ เป็นรถไฟใช่ไหมแม่
แม่คะ เห็นแม่บ่นว่าแม่อยากจะทานขนมจีนน้ำพริกแล้วก็ผักบุ้งทอดฝีมือของคุณนุ่นนี่คะ
แม่รู้ไหมครับว่า ไอ้ตรงที่เขาสร้างสะพานนั้นอ่ะ ตรงที่
อืม
แถวเกือบภูเขามันใช่ไอ้ทางทางรถไฟฟ้าไหม
คุณนุ่นคะ ช่วยทำให้แม่ทานหน่อยได้ไหมคะ แล้วเดี๋ยวคุณนุ่นค่อยกลับ
ฝั่งไหน
ได้ค่ะ
ฝั่งซ้ายอะครับ
ได้ค่ะ
อืมรถไฟฟ้าน่าอยู่ขวามือลูก
เข้าไปในบ้านค่ะ
เออใช่มันว่ามันดู
นี่ไงเป็น
ดูขวามือน่าจะเป็นทางด่วน น่าจะเป็นทางด่วนแน่ใช่ไหมแม่
อ่า
น่าจะเป็นทางด่วนนะท่านผู้ชม
ไม่รู้เลย
จริงด้วย เป็นพระนะครับเป็นพระ นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับเป็น รถไฟยาวๆชิวๆนะครับนี่ดู นี่นะ ดูละครครับผมดูละครนะ
เจน ชัดเจนแล้วว่าจะยอมรับความจริงได้ไหม
ชม เนาะนี่รถมาแล้ว
แม่คะ ทำไมออกมาเดินตากแดดล่ะคะเดี๋ยวก็เวียนหัวหรอก
บรรยากาศน่าจะตึงมากเลยนะครับท่านผู้ชมนี่
มีอะไรจะคุยกับแม่ไหมลูก
โหนี่แม่ แม่ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลยนะคะพิงกำลังบ่นแม่อยู่
ครับกำลัง ดู กลับกรุงเทพแล้วนะ
คนที่เปลี่ยนเรื่อง
ผมก็จะต้องไปพังงานะครับเป็น อี พี นะครับผมบอกเคยบอกไปแล้วนะครับ
ลูกมีปัญหากับลือใช่ไหม
จะอยู่ที่พังงานะครับ พังงาอยู่ที่พังงานะครับอยู่ที่พังงา
พิงไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณลือค่ะ
แต่แม่ได้ข่าวมาว่าตอนนี้ลือ
เลยเนาะอยู่ที่พังงานะครับ
เขาสนิทกับลูกค้าผู้หญิงที่ชื่อศักดิ์ศรีอยู่ใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่พังงาที่ภูเก็ตนะครับแต่แม่ทำไมแม่บอกว่าพังงา
แล้วตีเล่าให้แม่ฟังเหรอคะ
ตอนนั้นน่ะ
เรากำลังจะไปพังงา
ไม่จำเป็นจะต้องมีใครเล่าให้
กำลังจะไปพังงาด้วย
อืมแต่เราเราไปลงสนามบิน
แม่ไม่ใช่คนป่วยที่จะนอนให้แบบเสียเวลาไปวันๆโดยที่ไม่ได้สนใจ
สนามบินภูเก็ต
อ๋อพังงาเพราะว่าภูเก็ตมันเป็นเกาะนะครับท่านผู้ชมอ๋อรู้แล้วครับ
อะไรโดยเฉพาะลูกสาวตัวเองนะ ลูกจำเรื่องของพ่อได้ไหม
ภูเก็ตมันเป็นเกาะมันไม่มีสนามบินนะครับ
แม่เชื่อใจพ่อและสุดท้ายแม่เป็นยังไง
มันแยกกันนะท่านผู้ชม
เป็นเกาะที่มีสนามบิน
อ้าวมันมีเหรอครับภูเก็ต
ยาแม่อยู่ตรงไหนคะ
อ้าวมีสิเราไปลง
อ้าวมี
งั้นเดี๋ยว พิงจะไปเก็บยาก่อน
นึกว่าลงพังงาต้องเดินทางไปภูเก็ต
เราไปลงภูเก็ตแล้วก็
ด้วยรถ
ยิ่งพิงไม่พูดกับแม่
เดินทางจากภูเก็ตมาพังงา
เดินทางจากภูเก็ตมาพังงา
แม่ก็ยิ่งมั่นใจว่าเรากำลังมีปัญหากับลูก
มาพังงา แค่เราแค่มาเที่ยวมันห่างกันไม่เท่าไหร่
ต่อให้แม่
นั่นไงเป็นทางด่วนท่านผู้ชมไหนอะ
ยกเรื่องของพ่อมาพูด หรือเรื่องพ่อของพิง
เฮ้ยทางด่วนเข้าภูเขาเหรอ
ลูกก็จะบอกว่าผู้ชายคนนี้
เฮ้ยเจ๋งอะครับ เข้าภูเขาไหมน่ะ
ลูกเชื่อใจเขาและลูกก็เลือกที่จะอยู่ข้างเขา
อ๋อ เข้าภูเขาไหมเนี่ย เอาเมื่อกี้ผมเห็นคานเข้าภูเขานะ
นั่นน่ะสิคะ
นี่จะเป็นพวกก่อสร้างนี่นะ
พิงยอมให้แม่โกรธ
เอสเปรสโซ
เพราะแม่สั่งห้ามไม่ให้พิงคบกับคุณลือ
เอสเปรสโซเอสเปรสโซเอสโซ
แต่พิงก็ไม่ฟัง
เอสเปรสโซเอสเปรสโซเอสเปรสโซ
แล้วลูกก็ตัดสินใจแต่งงาน
เอสเปรสโซคาปูชิโน่คาปูชิโน่คาเฟ่
เพราะลูกเชื่อว่า ลูกจะไม่ทิ้งเขา แล้วลือก็จะไม่ทิ้งลูกเหมือนกัน
ลาลาลา
ต้องเตือนตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่ไหม
รถเป็นรถคน
แม่คะ
จับไว้ดู นะครับท่านผู้ชมนะ
พิงไม่อยากให้แม่เป็นห่วงพิงนะคะ
ท่านผู้ชมนะครับ
พิง
เป็นบรรยากาศที่ดีค่อนข้างดีแล้วก็สดใส
อะไรที่เราเคยตัดสินใจไปแล้ว
แต่
ทั้งๆที่ลูกรู้ว่าลูกมีสิ่ง
พายุฤดูร้อนก็เข้ามานะท่านผู้ชม
แต่ลูกก็ไม่จำเป็นจะต้องทนอยู่กับสิ่งที่ลูกเลือกผิดไปตลอดชีวิตนะลูก
นี่ นี่ ด้านหน้ารถ ครับท่านผู้ชม นะ ครับนี่ เป็นบรรยากาศที่สดใส
แม่คะ วันนี้ที่พิงมาหาแม่เนี่ยเพราะว่าพิง
ที่สุด นะ
โอเค
ถ่ายไปเรื่อย
แม่จะไม่พูดเรื่องนี้อีกต่อไปแล้ว
ตือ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 
พูดกันทีไรก็ทะเลาะกันทุกที
ตือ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  ท่านผู้ชมก็ประมาณประมาณนี้ เดี๋ยว นี่ก็เป็นรถบอกรถ อะไรต่างๆอ่ะ เป็นเป็นวงเรียนไหมนะโรงเรียนใช่ไหมน่ะโคกหนองนาโมเดลนะฮะ
นานาที่ ตาได้เนาะ
ศูนย์การศึกษาและพัฒนาชุมชนสระบุรีรถพ่วงนะ
ก้มปุ๊บเงยขึ้นมา
อ่าท่านผู้ชมนะ
เอาลองสิ
มะม่วงข้าวโพด
ห้าสี่สามสอง
ห้าสี่สามสองหนึ่งตั้งฉากได้ นะท่านผู้ชม นี่ก็กังหันเล็กๆนะครับจริงๆมันอยู่ภูเขามีด้วยสวนสมิงมงคลเฉลิมพระราชทานที่แปดสิบสี่พรรษาเปิด
นี่กลับมาแล้วเหรอ
บริการทุกหกโมงถึงหนึ่งทุ่มนะ ชมวันนี้ ไปบรรยากาศก็มีไปรษณีย์ เหมือนมากากบรรยากาศวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมนี่มีผ่านเห็นรถพ่วง อากาศทุ่งนานี่ เป็นบรรยากาศทุ่งนา นะท่านผู้ชมนะ จะเป็นอย่างเงี้ย เป็น พวกของต่างๆถึงหมวกเหล็ก นั่งกันชิลๆหนึ่งชั่วโมงนะท่านผู้ชมนะ นี่ก็จะเป็นแบบ พวก ร้านขายของชำนะ ไปเร็วเลยนะท่านผู้ชม
คุณพิงเข้ามาทำอะไรในห้องรำอะคะ
อะไรอะครับเนี่ย ท่านผู้ชม นะ
ฉันมาเอากระเป๋าของฉัน
คิวสิบ
กระเป๋าของคุณพิงจะมาอยู่ในห้องรำได้ยังไงล่ะคะ
นี่ เป็นบรรยากาศนะท่านผู้ชม
รำรู้จักอินสตาแกรม account นี้ไหม
เดี๋ยวคลิปนี้ขอสัก
รำแอบเอากระเป๋าของฉันไปใช้ที่มหาวิทยาลัย
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามนาทีนะครับเพื่อให้ดูบรรยากาศ
แล้วก็โพสต์อวดเพื่อนๆในนี้
ว่าพายุฤดูร้อนเข้ามามันจะเป็นยังไงนะครับ ผู้ชมมาแล้วมาแล้วอีกแล้วรถพ่วงแล้วตามไม่ทันนะ
คุณพิงคะรำ รำรำขอโทษค่ะคุณพิง คือ รำรำไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะคุณพิงรำอธิบายได้นะคะ
นี่เป็นละครนะครับ
คือ พิงก็รู้ใช่ไหมคะ
เพราะถ้าใครรู้ว่า ว่าเรามีแม่เป็นคนใช้ก็ไม่มีใครอยากจะคบกับเราอะคุณพิง เราก็เลยต้องสร้างพวกนี้ขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองดูดี
จะเป็นบรรยากาศเนาะ ไม่ใช่
ค่ะ
ผมถ่ายรูปไว้เลย นะท่านผู้ชมเนาะ
นี่คือตั้งแต่ตอนนู้นใช่ไหม
กัดแล้ว ถ่ายรูปเลยนะท่านผู้ชม
รำ ฉันไม่ได้อยากทำให้รำโกรธนะ แต่ฉันรักรำ ฉันถึงเลยสอน เราอะโตแล้วอย่าคิดถึงแต่ตัวเองคิดถึงคนอื่นด้วย บางครั้งไอ้ความสุขของเราที่มันฉาบฉวยชั่ววูบเนี่ย มันก็อาจจะทำให้คนที่เรารักเนี่ยเสียใจก็ได้
ลำขอบคุณนะคะคุณพิง
คุณพิมพ์
ที่คุณพิงสอนลำ
คุณพิงคุณพิงอ่ะเนี่ย
แต่จะให้ทำยังไงได้ล่ะคะคุณพิง ลำชอบอะไรที่เหมือนกับคุณพิง แต่ว่า ลำไม่มีปัญญาเป็นเจ้าของ ลำก็เลยต้องขโมยเอา
ต่อไปเนี่ย
ซึกโมยโมยซึกซึกโบยโบย
ถ้าอยากได้อะไรเนี่ยก็ขอฉันดีๆ อย่าขโมยอีก ถ้าฉันให้ได้ฉันก็จะให้
บรรยากาศที่ดีมากเลยนะ
ถ้าลำขอคุณพิงดีๆ
รับซื้ออะไร
คุณพิงจะให้ลำใช่ไหมคะ
นะ นี่ครับพิกัดพิกัด
นี่คืออะไรอีกอะ ย้อนสามย้อนสี่ย้อนเนี่ย ที่รัก
นี่ประมาณนี้เลยเนาะรีโพรีโพ
ฉันรู้นะ ว่าแกคอยเช็คว่าฉันจะขโมยอะไรมาอีก
โพรีโพ
แล้วแกจะได้เห็นของชิ้นใหม่
ชิเบ
ที่ฉันได้จากแก
ลองแกจะรีวิว
บ้านแกนี่มันซื้ออะไร
เดี๋ยวก็จะถ่ายผู้ชาย
ต่างๆเป็นโรงงานนะไม่เยอะ
พิง ดูให้ชัดๆนะ แล้วก็รีบมาทวงคืนนะจ๊ะ
ร้ายว่ะร้ายว่ะ
นี่น่าจะติดกล้องเอาไว้นะ
ร้ายว่ะท่านผู้ชม นี่มันถัด ตาเลย นี่ครับโรงเรียนนานาชาตินะครับแคลิฟอร์เนีย
แกค่ะ
โลก เรียนนานาชาติมีที่ต่างจังหวัดด้วยนะครับก็มีคนเรียนเยอะ
เครื่องมือผู้ชายไง
ก็มันก็น่าเรียนนะ ที่สระบุรีนะครับนะท่านผู้ชม
กล้อง
ไปด้วย ในการเขา บรรยากาศ ชมมันชิวๆมันชิวๆนะท่านผู้ชม
เรื่องเรื่อยๆ
ตอนเรารู้สึกถ่ายนะก็จะแบบ เป็น
พอๆกับห้องอะเนาะ
เนี่ยท่านผู้ชม อ่าวันนี้นะ
แต่เรื่องนอกจอมันก็ไอ้นี่จริงๆนะ
อันนี้จบยัง
ไก่
อะไรอย่างเงี้ย
ครับท่านผู้ชมอะไรอ่ะ ฟิล์มฟิลไทยพีชแนลนะพีชแนล
อันนี้มันต้องเป็นตอนหนึ่งเปล่า
ด้วยด้วยนะครับ
มันหมดหรือยังอ่ะ
พ่วงรถพ่วงแล้ว อ่าท่านผู้ชมนี่
ห้าบาทต่อเดือน
แถวรีสร้างพานด้วย
บริจาคเขาหน่อยไหมดีไหม
พานสะพาน ท่านผู้ชม นะครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ
แล้วไงรอไปเรื่อย
ก็คลิปนะครับ
ก็ลอง
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวผมจะพาดูคลิปตอนเวลาผมไปเที่ยวทะเลเดี๋ยวผมจะอัดคลิป
เนี่ยยี่สิบนาที
อัปเดตนะครับท่านผู้ชมวันนี้สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ
ๆอะไรเหรอ
อุ้ยตกใจหมดเลยครับท่านผู้ชมมาบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ